พี่น้องเอ๋ยไกลก็ขอให้ไกลแต่บ้าน ฮวกไร่นาสวน ไกลก็ขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้า ส่วนว่าวาจาเว้า พี่น้องเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน ความเว้านั้นอย่าห่างกัน ความคิดฮอดคิดถึงนั้นอย่าห่างกัน อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนยังอยู่ที่บ้านคุณพ่อดาบศักดิ์คุณแม่หนูเยาว์นะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิงเพิ่นเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง เลี้ยงแบบมืออาชีพอีหลีพี่น้องคะ มีหลายแฮง เดี๋ยวสิพามาเบิงวิธีการเลี้ยง มาออนซอนนำกัน เป็นการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในกระชังบกนะคะ เดี๋ยวตามสาวน้ำยืนไปออนซอนนำกันค่ะ
ยาว
สวัสดีค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่น้องคะตอนนี้สาวน้ำยืนอยู่ที่บ้านคุณพ่อดาบศักดิ์กำลังอยู่กับคุณแม่หนูเยาว์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่บ้าน
บ้านเทพเกษมค่ะ
เทพเกษม
แม่นค่ะ
บ่แม่นแขมเจริญบ่คะแม่
บ่ค่ะ มันแยกกันหม้องหนทางนี่ค่ะ
เบิ่งหันเว้ากับคลิปคุณพ่อ
แยกกันหม้องหนทาง บ่เป็นหยังค่ะแขมเจริญก็ได้ค่ะ
อ๋ อแขมเจริญก็ได้อ๋อ
ค่ะ ค่ะมันอยู่นำกัน
บ้านเทพหยังนะคะ
บ้านเทพเกษมค่ะ เพราะว่า
บ้านเทพเกษม
มันแยกกันหม้องตรงกันข้ามทางนั่นน่ะค่ะแค่นั้นมันก็เลยส่ำว่าบ้านแขมก็ได้ค่ะ
อ๋อแยกกันแค่ทาง ตัดผ่านอ๋อจ้ะ
แม่นค่ะ ที่ขี่รถมาค่ะ
ตำบล
ตำบลเมืองเดชค่ะ
เมืองเดชอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ อำเภอเดชอุดมค่ะจังหวัดอุบลค่ะ
สิพาพี่น้องมาเบิงในส่วนของคุณแม่เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
ค่ะ หอยเชอรี่สีทองค่ะ
ค่ะ เลี้ยงมานานหรือยังคะแม่
เลี้ยงมา กำลังสิเข้าปีที่สองค่ะ
เลี้ยงมาจะเข้าปีที่สอง
แม่นค่ะ
ค่ะเป็นไปเป็นมาจั่งใดแม่คือได้มาเลี้ยงหอยเชอรี่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ที่แรก
ค่ะ
ก็เลี้ยงกุ้งก้ามแดง เลี้ยงกุ้งก้ามแดง
ค่ะค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
กุ้งก้ามแดงก็เลี้ยงแล้ว
ค่ะ
ก็อยากได้ตัวมาเสริม
อยากได้มาเสริม
แม่นค่ะ
แม่ไปเห็นไปอิหยังจั่งใดคะ
เบิ่งอยู่ในที่ว่าเขาที่เขาลงในอัน YouTube ในอันนี้ให้เบิ่งอะนะค่ะเบิ่งในคลิปค่ะ
อ๋อเบิ่งคลิปในยูทูบ
ที่ว่าเกี่ยวกับการเกษตรนั่นล่ะค่ะค่ะ
คลิป ค่ะเห็นเขาเจ้าเลี้ยง
แม่นค่ะ เห็นเขาเจ้าเลี้ยงก็เลยสั่งนำเขาเจ้ามาลองเลี้ยงเบิ่งซี้นะค่ะ
ค่ะ อ๋อแม่สั่งมา
แม่นค่ะ
สั่งมาที่แรกหลายบ่คะแม่
สั่งมาทีแรกเป็นเงิน2,000กว่าบาทค่ะ
สั่งมา2,000 กว่าบาทเขาเจ้าขายจั่งใดคะตอนนั้น
ก็สิได้แม่นค่ะ เขาเจ้าขายเป็นคู่ สั่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานำ สั่งเป็นลูกมานำ ลูกเป็นลูกมันก็โต
โตละ
ตอนนั้นมันตัวน้อยน้อยตัวน้อยน้อย
ค่ะค่ะ
ตัวน้อยน้อยสิ
ค่ะ
เขาจะขายให้ตัวละ3 บาท
ตัวละ3 บาท
ส่ำนี้แม่นค่ะนี่
อา ส่ำนี้
แม่นค่ะ ตัวละ3 บาท
ตอนนั้นแม่สั่งมาตัวละส่ำนี้ตัวละ 3 บาท
แม่นค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละ
แม่นค่ะ พ่อแม่พันธุ์มันคู่ละ150ค่ะ ตอนสั่งมาทีแรกแม่นค่ะ
150แม่สั่งมา2,000กว่าบาทเนาะตอนนั้น
แม่นค่ะ
มาเริ่ม
ประมาณเกือบ3,000สั่งมาค่ะ
ค่ะ
เขาส่งมาให้ค่ะ
มาเริ่มเลี้ยง โดยการเฮ็ดกระชัง
กระชังบกค่ะ
บก เลี้ยงแบบนี้มาตลอดบ่คะแม่
แม่นค่ะ เลี้ยงกระชังบกมาตลอด
อ๋อ พี่น้องคะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองด้วยกระชังบก
ค่ะ กระชังบก
โอ้นะ
ค่ะ ระบบปิด
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เฮาเฮ็ดเองหรือเฮาสั่งมาคะแม่
สั่งมาค่ะ
เขาจะมีขายเป็นไซส์มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
กว้างเท่าใดคะ
กว้าง 1 เมตร
ค่ะ
ยาว2 เมตร
กว้าง1 เมตรยาว2 เมตรจะเป็นกระชังมาตรฐานแบบนี้
ค่ะก็แหละ แม่นค่ะ
อ๋อโทษนะคะแม่กระชังหนึ่งนี่เฮาราคาประมาณจักบาทที่เฮาสั่งมา
อันนี้สั่งมา400ค่ะ
กระชังละแม่นบ่คะ
มันแม่นค่ะ มันสิมีขึ้นพะแยงนี่นำมันราคา400ค่ะ
อ๋อถ้า 400จะมีผะแยงขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อีกแบบหนึ่งคือบ่มีผะแยง
ถ้าเป็น อีกแบบบ่มีผะแยงน่ะมันจะ 300
ค่ะ อ๋อตัวนั้น 300
ค่ะแม่นค่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้400 ค่ะ
มีในส่วนนี้กันขึ้นมาอีก
ค่ะ กันขึ้นมาอีกกันเป็นพวกมันกันเป็นมันออก
ตัวนี้จะกัน ค่ะค่ะ
ค่ะ บ่ให้มันออก
อ๋อ ค่ะค่ะกะกระชังก็แบบนี้
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วในกระชังหนึ่งนี่แม่ใส่หอยลงไปหลายบ่คะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะเว้าถึงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
นี่ เออ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ในนี้
แม่มีประมาณจักโตแม่มีประมาณจักโตเคยนับบ่คะ
หลายเติบอยู่ บ่ได้นับ ถ้าแม่นคร่าวๆถ้าแม่นคร่าวๆอยู่นี่เนาะ
หลายแรง ค่ะค่ะ
มันก็สุมอยู่ในหั้นก็บ่น้อย
ค่ะ
มันสิอยู่ในนี้ประมาณบ่พันกว่าก็2,000อยู่นี่ค่ะ
ค่ะหลายแรงเดะค่ะพี่น้องคะ
แม่นค่ะ ค่ะ
หลายแรง
ค่ะ
ค่ะนี่
เต็มเลยค่ะ
อ๋อนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มุดอยู่นำกันอยู่พู้นค่ะ
ค่ะเนี่ย
เต็ม
หลายแรง
ค่ะ
โอ้นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อายุส่ำใดเขาจั่งเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้คะแม่เขาอายุประมาณจักเดือน
อายุอยู่ในนี้มันสิตัวปีกว่าก็มีเดะค่ะเนี่ย ค่ะ แต่ว่าตัวอัน
เริ่มเป็นเริ่มผสมได้เริ่มเป็นพ่อพันธุ์
ที่ เริ่มผสมได้
ค่ะค่ะ
6 เดือนค่ะ
6 เดือนอ๋อค่ะ
แม่นค่ะ 6 เดือนค่ะ
6 เดือนเขาจะเข้าคู่ได้
แม่นค่ะ
เขาจะมีตัวผู้ตัวแม่เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แม่ยกตัวอย่างเอามาให้เบิ่งได้บ่คะ
ค่ะ
ตัวผู้ตัวแม่ลองเลือกมาให้เบิ่งแหน่ค่ะว่าเขาต่างกันแบบใด
ค่ะ แม่นค่ะ
ต่างกันจั่งใดนี่คือตั
ค่ะ นี่คือตัวผู้ค่ะตัวผู้เพิ่นอันฝาเพิ่นสิง่ำลงค่ะ
วผู้ อ๋อลักษณะฝานะคะพี่น้องนี่เขาจะ
ค่ะ แม่นค่ะ ฝาเพิ่นสิง่ำลง แม่นค่ะ
ปิดๆลงขอบๆแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
เหมือนเราไปบีบลงนี่เนาะ
แม่นค่ะ นี่ค่ะ
แต่เขาเป็นโดยธรรมชาติ
ค่ะ เป็นโดยธรรมชาติค่ะ
ลักษณะ
ค่ะ
หอยเชอรี่สีทอง
แล้วก็จะตัวน้อยกว่ากันค่ะ ตัวแม่
จะตัวน้อยกว่าตัวแม่
แม่นค่ะตัวแม่
แล้วฝาเขาจะงุ้มลงขอบๆอ๋อนี่คือตัวผู้
แม่นแม่นค่ะ ค่ะ
นี่ตัวแม่
ค่ะตัวแม่
ตัวแม่ตัวใหญ่
ค่ะตัวแม่ตัวใหญ่ ค่ะ
ฝาจะเรียบ
แม่นฝาจะเรียบ
เหมือนจะเป็นแอ่งนิดนึงด้วยซ้ำ
ค่ะถูก
อ๋อแต่ตัวผู้ก็มีแอ่งอยู่เนาะ
ค่ะ มีแอ่งอยู่แต่ว่าสิมีจุดแตกต่างกันคือตัวนี้จะง่ำลงแค่นั้นเองตัวนี้บ่ง่ำค่ะ
อ๋อฝาจะง่ำลง
ตัวนี้เรียบเลยค่ะ
อ๋อตัวนี้จะเรียบไปเลย
แม่นค่ะ
ตัวแม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้นี่คือแม่พันธุ์
ค่ะ
พ่อพันธุ์
ค่ะ
คู่นี่จักบาทคะ
ค่ะ คู่นี่100 ค่ะ
แม่ขาย100 เอ้ยเงินร้อยพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
หาง่ายง่ายค่ะ
<laughs>
นี่คู่นี่
ค่ะ
100 บาทนะคะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
นี่เนาะในส่วนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่ก็แบ่ง
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็แบ่งแม่ก็ขายคือกัน
แบ่งค่ะ
โอ้ค่ะมีหลายพี่น้องมีหลาย
แบ่งปันอยู่ค่ะค่ะมีหลาย
จ๋า
ค่ะ
บัตตานี่
แบ่งปันตลอด
ค่ะสมมุติว่าเขาเข้าคู่นี่
ค่ะ
ยามเขาวางไข่ค่ะแม่เขาจะวางตามขอบ
ค่ะ แม่นค่ะสิวาง
พลาสติก
ตามขอบผ้ายางขอบพลาสติกค่ะ
ขอบพยาง ค่ะ
ค่ะ
เขาจะติดอยู่นี่เลยบ่คะแม่
เก็บแม่นค่ะเก็บง่าย
ค่ะ ถ้า
ถ้าเป็นผ้ายางนี่มันจะดีเวลาเขาตกลงเขามันจะบ่กระเทาะแรง จะบ่คือกันกับเป็นพื้นปูน
อ๋อค่ะพื้นดินเนาะแม่นี่
ค่ะ แม่นค่ะแต่
พื้นที่วางกระชังนี่แม่เป็นพื้นดินนะคะ
แล้ว แม่น ค่ะแล้วตอนนี้มันก็จะนุ่มกว่ากันค่ะผ้ายางมันจะมีความยืดหยุ่นของมัน
ค่ะ อ๋อแล้วเขาวางไข่แบบนี้ถ้าเขามีไข่หม่องนี้นี่แม่จะเก็บไข่เขาบ่คะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
จักมื้อเขาวางไข่จักมื้อแม่จั่งเก็บเขาออกไปคะ
โอ้ ถ้า
ประมาณ
ถ้าประมาณก็คือ
ค่ะ ค่ะ เราเห็น
เก็บตอนแลง หรือบ่ก็มื้ออื่น
อ๋อ
ค่ะให้มันอยู่มื้อหนึ่ง
สมมุติว่า มื้อนี้บ่เห็นมื้ออื่นถ้าเขาเห็นอื่นเช้ามามาเห็น
แม่นค่ะ ก็ แม่นค่ะ
ตอนแลงแม่ก็เก็บแล้ว
เก็บค่ะเก็บได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เก็บได้เลย
ค่ะ แม่นค่ะ
บ่ต้องเทาะบ่ได้ท่า3มื้อ 4มื้อ่
บ ค่ะเพราะ
อ๋อค่ะ
ว่ามันจะขึ้นมาไข่ใหม่อีกเราก็ฟ้าวเก็บออกเก็บ
เขาก็จะไข่ใหม่เรื่อยๆอ๋อ
แม่นค่ะมันไข่ทุกมื้อค่ะ
ค่ะแล้วไข่แม่บัดตานี้ไข่หอยเชอรี่สีทองแม่ขายบ่คะ
ไข่นำทุกมื้อคะ ขาย ขายค่ะ
<laughs> ขายอีกแล้วพี่น้องค่ะ
ไข่ก็ขายค่ะ
<laughs> ขายพวงละเขาเอิ้นเป็นพวงบ่
แม่นค่ะเป็นพวงค่ะ
ค่ะพวงละ
ขายพวงละ20 บาทค่ะ
พวงละ 20 บาทอ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ว่าถาม
ค่ะ ค่ะ
ระบบน้ำก่อน
ค่ะ
แม่เฮ็ดระบบน้ำเป็นจั่งใดคะนี่ให้เขานี่
โอ้
ค่ะ
ระบบน้ำสิเฮ็ดเป็นระบบสปริงเกอร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะระบบอันโซลาร์เซลล์
อ๋อเขาก็จะอยู่จั่งซี้เบิดมื้อเนาะถ้ามีแสงแดดนี่แม่นบ่คะ
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะมีแสงแดด
ค่ะเขาก็จะหมุนอยู่จั่งซี้
แม่นค่ะค่ะ
แล้วมีการเปลี่ยนน้ำออกบ่คะแม่
มีค่ะก็จะมี
เปลี่ยนจั่งใดคะ อ๋อแม่ต่อท่อ
แม่นค่ะ
อ๋อต่อท่อออก
ต่อท่อไว้จั่งซี้ค่ะ ก็จะคนลงจั่งซี้
จะผลักลง
จะผลักลงค่ะ
ค่ะน้ำเขาก็จะเข้าตรงนั้น
ค่ะ เวลาเปลี่ยนน้ำค่ะ ค่ะ
อ๋อ
น้ำก็จะออกนี่ค่ะ
น้ำจะออกหั้น
ค่ะ
แม่ต้องเปลี่ยนมื้อจักมื้อเทื่อหนึ่งคะ
2-3 มื้อก็เปลี่ยนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ2-3มื้อเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วน้ำเขาก็จะไหลไปตามท่อบ่คะแม่
ค่ะ ค่ะพู้นค่ะ
หม้องนี้
ไหลลงไปสาเลย
ค่ะ
เพราะว่าท่อน้ำเสียคือฝังไว้ใต้ดินข้างนอก
อ๋อ อ๋อแม่วางเขาเอิ้นว่าก่อนที่จะเฮ็ดนี่วางผังเฮ็ดโครงสร้างเรียบร้อยคือฝังท่อข้างล่าง
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ แม่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำเสียลงบ่อกุ้ง
ค่ะ
มีกุ้งบ่คะในหั้น
มีค่ะ กุ้งก็มีค่ะกุ้งก็มี
<laughs>
ปลาก็มี <laughs> สาหร่ายก็อยู่หั้นค่ะ <chuckles> ก็เก็บสาหร่ายจากหั้นขึ้นมาให้หอยกินค่ะ
น้ำเสียจากบ่อหอยลงบ่อกุ้งบ่อปลาอ๋อ ค่ะ อ๋อ
<chuckles>
ก็น้ำใหม่ก็จะเข้ามา
มัน แม่นค่ะ
ตามสปริงเกอร์นี่เนาะแต่ว่าน้ำเก่าจะออกหั้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมค่ะแม่แล้วบัดตานี้เราต้องรักษาระดับน้ำเขานี่ส่ำใดคะแม่
ค่ะ ระดับน้ำ ระดับน้ำ นี่แหละค่ะ
เบิ่งนี่ก็ได้
นี่แหละค่ะ
ประมาณฝ่ามือบ่คะแม่บ่ถึงซ้ำ
บ่ถึง บ่ถึงค่ะ
5เซน
บ่ถึงค่ะ นี่แหละ
<laughs> นี่ล่ะว่าซั่น
ค่ะ นี่แหละ
น่าจะประมาณ5 เซนนะคะพี่น้อง
ค่ะ บ่ถึงค่ะ ไม่ต้องเอาน้ำเยอะค่ะ
5 4-5เซนติเมตรน่ะเนาะ
ค่ะ
แล้วเอาหยังให้เขากินคะแม่
ค่ะ
เอาหยังให้เขากิน
เป็นผักตบ
ผักตบผักตบก็กิน
เป็นสาหร่าย เป็นสาหร่ายแม่นค่ะ
สาหร่ายหางกระรอก ก็กิน
ค่ะ สาหร่ายหางกระรอก โอ๊ย กินหลายอย่างมี
มีหยังอีก มีหยังอีกใบชะยา
แม่นค่ะ
ค่ะ
แหนแดง
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีใบหม่อน
ใบม่อนใบหม่อน
ใบหม่อน
มัลเบอร์รี่น่ะเนาะแม่นบ่อ๋อใบม่อนใบม่อนบ้านเราก็กินได้
ค่ะมัลเบอร์รี่ แม่นค่ะ แม่นค่ะ กินเบิด
ไอ้ ใบชะยาก็ได้
ค่ะ
โอ้กินได้หลายอย่างเนาะ
กินได้หลายอย่างค่ะ เป็นพวกพืชที่อยู่ในน้ำ
จอกแหน อ๋อค่ะ
สำคัญคือพวกที่อยู่ในน้ำ พืชที่อยู่ในน้ำเพิ่นจะกินเบิด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่ขนาดจักเดือนแล้วคะแม่นี่
นี่บ่คะ
ค่ะ
อยู่นี่ประมาณ
ค่ะ
3 เดือนไปหา 4 เดือนค่ะ
บ่แม่นเขาเข้าคู่แล้วบ่คะแม่หรือเขาจับกันเล่นซื่อๆ
แม่นค่ะ
<laughs> เขาเริ่มไข่ยัง
เกือบ ยังค่ะ
อ๋อ
ยังเดะค่ะ นี่
บ่คะ
ยังค่ะ
บ่เหมือนเขาเห็นเขาจับกันจั่งซี้น่ะแม่นี่ไม่ใช่ใช่ไหม
นี่ ยัง
เหรอ
ค่ะ
อ๋อเขาหยอกกันซื่อๆเกาะกันซื่อๆ
เขาแม่นค่ะ เขาเกาะกันซื่อๆยังค่ะแม่นค่ะ
อ๋อนี่ขายบ่คะในส่วนนี้แม่
ขายค่ะ
ขนาดนี้
คะ
จักเดือนนะคะ
ขนาดนี้
จ้ะ
3 เดือนไปหา 4 เดือนค่ะ
3 เดือนไปหา4เดือนราคา
แม่นค่ะ ราคาถ้าขนาดนี้ราคาตัวละ
จ้ะ
10 บาท
ตัวละ10 บาทพี่น้อง
นี่ แม่นค่ะ ตัวละ 10
อุ๊ยแบบงามเลยเด้อค่ะ
แม่นค่ะ
ตัวละ10บาทนะคะนี่นะให้แม่ซาวขึ้นมาให้เบิ่งก็ได้ค่ะซาวขึ้นมางามๆเลยค่ะแม่
นี่เด้อ แม่น ค่ะ <chuckles>
เก็บขึ้นมาเช้าขึ้นมางามๆเลยว่าซั่นนี่ต้นละ10
มันงามหลาย
บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
3 เดือนไปหา4 เดือนเนาะค่ะแม่เนาะ
นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้อีกสีหนึ่งค่ะ
นี่3 เดือนถึง4 เดือน แม่ขายต้นละ10
แม่นค่ะ
บาทเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
แบบนี้ถ้าเฮาซื้อไป
ค่ะ
อีกโดนปานใดคะเขาจะผสมพันธุ์เขาจะออกไข่นะคะแม่
อีกประมาณ2 เดือนกว่านี่ก็
อ๋อ
จะผสมพันธุ์แล้วค่ะ
แค่2 เดือนกว่าๆอุ้ยเร็วเนาะ
แม่นค่ะ แค่ 2 เดือนกว่าๆค่ะ
ถ้าเลือกซื้อหน่วยละ10
สวยๆ
บาทไปก็เร็วขึ้นพี่น้องคะ เอาแล้วแต่มัก
ค่ะ
แบบไข่เป็นพวงกับพวงละ20 บาท แบบนี้ก็ตัวละ10 บาท
ค่ะ
มีไซส์น้อยกว่านี้อีกบ่คะแม่
มีค่ะ
มีอีก
มีค่ะ
<laughs> กระชังนี่อีก
ค่ะ
พี่น้องคะมีทุกไซส์มีทุกแบบอยากให้เห็นเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเป็นทองทองเลยนี่
อืม แม่นค่ะ
สีเงินสีทองอีหลีสีทองคักๆพี่น้อง
<chuckles> ค่ะ สีทอง
สีเหลืองทอง
ค่ะ
ค่ะ แม่ขยายเอาเองเบิด
แม่นค่ะ
จากที่ซื้อมาเริ่มต้นแค่ประมาณบ่ถึง 3,000 บาท
แม่นถูก ค่ะ แม่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเมืองเอาโลดนี่ใส่
ค่ะ ค่ะ ตัว นี้ใส่2 เดือนนี่ล่ะค่ะ
2 เดือน
ค่ะ
อันนี้ก็ขาย
ค่ะ ตัวนี้ก็ขายค่ะ <chuckles>
<laughs> อันนี้ขายจังใดแม่บัดนี้
ค่ะ ตัวนี้มันสิมีตัวละ5
ใส่ค่ะ
บาทกับตัวละ3 บาทค่ะ
อ๋อ เขาจะมีน้อยใหญ่เนาะแม่เนาะ
ค่ะคละกันค่ะ แม่นค่ะ
ถ้าใหญ่ขึ้นมาจักหน้อยหนึงก็5 บาท
ค่ะ
ถ้าน้อยแน่ก็
แม่นค่ะ ค่ะ
3 บาทเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ต้องมาซื้ออยู่ฟาร์มหรือแม่มีบริการส่งคะ
ค่ะ มีบริการส่งค่ะ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แพ็คส่งด้วย
ค่ะ ส่งด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ สุดยอดมากพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> สุดยอดมาก <laughs> ค่ะ
<chuckles>
สุดยอดแฮง
ค่ะ
ค่ะ
นี่
นี่แหละค่ะ5 บาทนี่
นี่ค่ะนี่รุ่นนี้
10 บาท
รุ่นนี้ตัวละ 5 บาทแม่นค่ะค่ะ
ต่างกัน นิดนึงพี่น้องคะนี่
ค่ะ
โอ้ สุดยอดแฮง
ค่ะเลือกได้
ค่ะ
ค่ะ
แม่คะถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยากได้หลายๆแม่แพ็คส่งแบบใดคะส่งให้ได้แพ็คส่งแบบใดคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ มีกล่องมีหยังใส่บ่คะ
ที่ แม่นค่ะ มีกล่องใส่ค่ะ แล้วจะห่อเป็น จะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
พักจากพัก เอาขึ้นมาจากน้ำมาพักไว้เป็นคืนก่อน
ค่ะค่ะ
จั่งค่อยสิได้เอามาห่อใส่เป็นพวกกระดาษทิชชู่ห่อแบบดีค่ะ แล้วก็เข้ากล่อง
เขาบ่ตายบ่คะแม่
โอ๊ย แบบสวยงาม ส่งไปนี่หลายแล้ว
บ่คะหอยนี่นะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
บ่มีตาย
แม่นค่ะ
เอาคือแปลกแท้พี่น้องเดี๋ยวจังให้แม่เฮ็ดให้เบิ่งจังพาเบิ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาหยับมานี่อีก นี่แม่เพาะเขา
ค่ะ แม่นค่ะ
แบบนี้ใส่ตะกร้า แล้วก็วางไว้
ค่ะ ค่ะ
เอาขวดมาลอยน้ำนั่นเนาะใต้หั่น
ค่ะ ค่ะ
เฮาถิ้มไว้จักมื้อเขาจังออกเริ่มออกโตค่ะแม่
อ๋อ มันจะเริ่มออกของมันไปนำเรื่อยๆตัวใดที่มันครบมันก็จะออกของมันจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อเขาจะออกไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะจั่งว่าเล
อ๋อ
ยต้องใส่ไว้จั่งซี้ไปตลอดจั่งซี้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันถูกน้ำตัวนี้ มันก็จะค่อยคูลง ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เป็นจั่งซั้นให้มันถ้วน
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้ก็จนกว่าเขาจะเต็มนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
<chuckles>
จะเอาไปใส่บ่อใหม่ ค่ะ
อ๋อเอาไปใส่บ่อใหม่
แม่นค่ะ
ก็ปล่อยให้เขาใหญ่อยู่นี่บัดนี้
แม่นค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะคือก็ไปเพาะบ่อใหม่แบบนี้อีกก็ปล่อยให้เขาใหญ่ขึ้นมา
แม่นค่ะ ค่ะ นั่นค่ะ คือ
หลายคักเด้อพี่น้องเอ๋ย
คือ บ่อนั่น
ค่ะ ค่ะนี่ออกใหม่
แม่นค่ะ
มาเบิ่งลูกหอยพี่น้องบัดตานี่
ค่ะ
นี่ได้จักมื้อละคะแม่
ตัวนี้
ประมาณ
ประมาณเดือนนี่ล่ะค่ะ
เดือน
ค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ค่ะ
ไซส์นี้ก็มีพี่น้อง
ค่ะ
นี่เนาะใบม่อนเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
ใบหม่อน
ใบหม่อน
ค่ะใบหม่อน
มันจะกินใบหม่อน
จ้ะเขากินแต่น้อยๆแบบนี้เลยนะคะแม่
แม่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใส่ให้เขาเลย
ค่ะ
เขาอยู่กับปลาได้ปลาหางนกยูงนี่
ปลาหางนกยูงได้ค่ะ ค่ะ ธรรมชาติของเพิ่นค่ะ
หลายแฮงพี่น้อง <chuckles>
แม่นค่ะ บ่น้อยเดะค่ะนี่
ค่ะอ๋อแม่เราตั้งแต่เลี้ยงมาได้ให้หัวอาหารบ่คะ
เวลา
มี
จะให้แต่ปลาหางนกยูงนี่ค่ะ
ให้อ๋อเอาอาหารให้ปลาหางนกยูง
แม่นค่ะค่ะ ก็แค่นั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากก็ สิให้แต่พวก พืช
ให้แต่พืช
แม่นค่ะ
อ๋อบ่ได้ให้หัวอาหารอย่างอื่น
แม่นค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าให้พวกหัวอาหารพวกอันนี้
น้ำจะเสียเร็ว
แม่นค่ะ น้ำมันเสีย
อืมค่ะ
คือจะเฮ็ดแบบเป็นระบบอันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แบบธรรมชาติเลย
ค่ะแม่โอ้สุดยอดมากพี่น้อง <chuckles> สุดยอดมากใส่ไข่ที่แม่เอาขึ้นมา
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ
ขอเบิ่งหน่อยค่ะนี่
ค่ะ นี่ ตัวนี้คือเพิ่นกำลังฟัก ค่ะ ก็สิได้เอาไปลงบ่อค่ะ
อ๋อนี่
ค่ะ
แม่เก็บไว้หรือว่าเตรียมส่งลูกค้าคะ
โอ้ ตัวนี้ คันลูกค้าสั่งมาก็ส่งลูกค้านำค่ะ
อ๋อคือปกติแม่ก็จะเก็บมาไว้แบบนี้เก็บมาไว้แบบนี้ถ้ามีลูกค้าสั่ง
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ ก็แม่นค่ะถือ
เราก็จะ ส่งลูกค้า
แม่นค่ะ
แต่ว่าถ้าตัวใดเพิ่น
ถ้าตัวใด
แตกเร็ว
เพิ่นแตกก็คือต้องเอาเพิ่นไปลงน้ำ
ก็จะเอาไปลงน้ำ เอาไปใส่ตะกร้าเบิ่งหั้นน่ะแม่นบ่คะ
แม่น แม่นค่ะ
อ๋อ
มันจะมีตัวพร้อมกันบ่พร้อมกันจั่งซี้นะค่ะ นี่
อ๋อค่ะ
ก็หมายความว่ามันจะมีตัวถ้วนกับบ่ทันถ้วนจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปวางค่ะ
ในกล่องนี่แม่ใส่เป็นกล่องโฟมเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็เอาทิชชู่รอง
ค่ะ
แล้วก็เอาไข่เขาใส่
แม่น ค่ะ
แบบนี้เป็นกล่องกล่องละเท่าใดคะแม่นี่
โอ้ ถ้าแบบนี้
ค่ะค่ะ
กล่องละ200ค่ะ
กล่องละ200 บาทเนี่ยบริการจัดส่งนะคะ
200 บาท ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดอยากได้เด้อค่ะนี่
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด <chuckles> บัดตานี้โตเขานะแม่เอามาเฮ็ดจั่งใดนะคะ
คะ
โตเขาเวลาจะส่ง
ตัว โอ้ ก็จะจับมาใส่ในนี้ไว้
อืม
จับมาใส่ในนี้ไว้ พักไว้คืนหนึ่งนี่ไว้ในกะต่านี่
อ๋อ
ค้างไว้ค่ะ เอาไว้
เอาถิ้มไว้แบบนี้
แม่นค่ะ เอาไว้ในกะละมัง มันไต่ออกก็จะอยู่ในกะละมังจั่งซี้นะค่ะ ต้องเอาใส่ไว้จั่งซี้
บ่ได้ใส่น้ำใส่หยังเขาก็บ่ตายบ่คะแม่
บ่ค่ะ เพราะว่าต้องเอาเขาจำศีลก่อนจั่งซี้นะค่ะ เพราะมันหุ้มคืน
อ๋อ
ก็จะเฮ็ด
เอิ้นว่าให้เขาจำศีลเอาขึ้นมาพักแล้วแม่ก็
แม่นค่ะก็จะ
ผ่านคืนหนึ่งไปแม่ก็เอาใส่ทิชชู่แบบนี้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ก็จะมาแพ็กแบบนี้จั่งซี้นะคะห่อเบิดคุหน่วยจั่งซี้นะค่ะ
ห่อ ห่อจั่งซี้อ๋อ
เฮ็ดให้แบบดีแบบสวยค่ะนี่
อ๋อ จ้ะจ้ะ
บ่มีแตกบ่มีอันนี้
จ้ะ
ทีนี้ก็มาใส่
เนาะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ
ค่ะ
ไปเนาะ
อ๋อ แพ็คทิชชู่แบบห่อทิชชู่แล้ว
แม่นค่ะ ค่ะ นี่ก็จะใส่ไว้ในนี้
แม่ก็ใส่ไปจั่งซั้น
แม่นค่ะ ก็จะปิด
ใส่จักหน่วยคะในกล่องหนึ่ง
หนีบ ค่ะ อัน 10 หน่วยขึ้นค่ะ
ฮะ
ใส่ให้เต็มนี่เลยค่ะ มันถึงบ่ดิ้นถึงบ่อันนี้นะค่ะ ใส่ไว้ในนี้ค่ะ
ได้เป็น10หน่วย
แม่นค่ะ
อ๋อห่อเป็นหน่วยเป็นหน่วยแบบนี้แล้วก็ใส่ลงในนี่
10 หน่วยขึ้น แม่นค่ะแม่นค่ะ ก็จะหนีบสเตปเปิลหนีบสเตปเปิลหนีบ
อ๋อ ค่ะค่ะ
บัดท่าทีนี้ก็เอามาใส่ในลัง
ค่ะเอามาใส่ในกล่องพัสดุ
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ
แบบนี้
ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ส่งไป
ค่ะ ก็จั่งส่ง
เขาอยู่แบบนี้ได้จักมื้อคะแม่
ฮะ
เขาอยู่แบบนี้ได้จักมื้อ
เขาก็อยู่ได้ตลอดนี่
<laughs> คือส่งไปลางเทื่อมัน3มื้อ4มื้อ
ฮะ บ่เป็นหยัง
อีหลีบ่คะแม่
เอ้า ก็ส่งมานี่หลายแล้ว ลูกค้าบ่เห็นว่าอันนี้จักคน
เขา โอ้
นี่
เขาคือทนแท้เหมือนเขาจำศีลบ่ฮึ
นี่แหละ แม่นค่ะ เขาจำศีลเพราะว่าเขาอันนี้แม่นค่ะ
เขาบ่กินหยังเลย บัดทีนี้ลูกค้าไปฮอดไปรับมาจะเอาลงเลี้ยงนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดแม่บัดนี้
ค่ะ แม่น คะ
เวลาเขาจะเอาลงเลี้ยงต้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อ๋อ ตอน
คือต้องเอาไปพักอิหยังไว้อีกบ่คะแม่
ที่ ตอนที่เขาจะเอาไปลงเลี้ยงก็ไป เดี๋ยวเด้อ
เพราะว่าลางคนซื้อไป
เดี๋ยวเด้อ
ซื้อไปเราแกะเอาลงน้ำได้เลยบ่คะแม่หรือจั่งใด
บ่ อย่าไปแกะลงน้ำเลย
นี่อะสมมุติแม่บัดตานี้
นี่ยังไงสมมุติเนาะ
หนูสั่งมา
ค่ะ นี่นะ
เปิดกล่องมาเปิดกล่องมาแล้วเฮ็ดจั่งใดคะแม่บัดนี้
ค่ะ เปิดกล่องออกมาก็แกะ ก็แกะเอาหอยออกมา
ก็แกะเอาหอยออกจากทิชชู่
ค่ะ แม่นค่ะแกะเอาหอยออกมา
แล้วเฮ็ดจั่งใดคะแม่ ค่ะ
เราต้องเอาภาชนะนี่มาวางแล้วเอาน้ำ
ใส่หน่อยหนึ่ง
แม่นค่ะ
แบบในกะละมังแบบนี้
ค่ะแม่น
ใส่
ค่ะ
น้ำแค่นิดเดียวนะคะแบบทั่วๆ
แม่นค่ะ ก็จะเอามันคว่ำหน้าไว้แนวนี้
เอาเข้าความนาไว้ก่อน
คือ แม่นค่ะคือให้เขาไต่ให้เขาขยับเขยื้อนก่อน
อ๋อ ให้เขาขยับเองเขา
แม่นให้เขาไต่ให้เขาอันนี้ในนี้ก่อน
อ๋อ
เราค่อยเอาไปลงในหม้องเลี้ยง
เห มือนกับพักเขาก่อน
ค่ะ แม่นค่ะต้องเฮ็ดแนวนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ โดนปานใดคะแบบนี้เอาไว้แบบนี้แม่
มันจะบ่โดนเดะ เพราะว่าค่ะ อัน
เขาเริ่มไต่ก็เอาไปได้
แม่นแม่นค่ะ
อ๋อบ่จำเป็นต้องว่าเอาไว้คืนหนึ่งสองคืนบ่ต้อง
แม่น บ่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 
แค่
ค่ะ
เราแกะมาได้หลายเนาะเราสั่งไปหลายแม่นบ่เราก็แกะๆๆวางไว้
แม่น ค่ะแม่น ถูก
เขาเริ่มย่างตอนใดตัวใดย่างก็เอาไปลงได้อ๋อเข้าใจขั้นตอนบัดนี้
แม่น แม่นเอาไปลง จ้ะ แม่น อย่าเอาไปลงโลด
เพราะว่าเอาไปลงโลดอาจจะน็อกน้ำตายแม่นบ่อ๋อค่ะ
แม่น ถูกจ้ะ นั่นแหละ ต้องเฮ็ดแนวนี้ มันจะเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ฟื้นเร็ว
มีไผบอกบ่คะพี่น้องนี่
ค่ะ
ครั้งแรกเราก็รู้คือกันเด้ค่ะนี่
ค่ะ
แม่บอกเบิดเลยเนี่ย
ค่ะ
ยามใดเจ้าสิไต่ <laughs> ไต่ยามใดก็สิได้อยู่บ่อใหม่
<chuckles> แม่นค่ะ ไต่ยามใดเจ้าก็ได้อยู่บ่อใหม่จ้ะ
ค่ะ สุดยอดมากพี่น้องค่ะนี่คือ
ค่ะ แม่น
แหล่งรวมหอยเชอรี่สีทอง
แม่น ค่ะ นี่แหละ
ว่าแม่นหลายที่สุดในเขตอำเภอเดชอุดมพี่น้อง
จ้ะ แม่น
<laughs> เนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
หลายที่สุดหม้องนี้นะคะบ้านแม่หนูเยานะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้านพ่อดาบศักดิ์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ที่บ้าน บ้านหยังก่อนล่ะคะแม่
บ้าน
<chuckles> ที่บ้าน
บ้าน บ้านแขมเจริญก็ได้ค่ะ <chuckles> มันได้ว่าบ้านแขมเจริญค่ะ
<chuckles> ยังบ่ทันคุ้นชื่อใหม่
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่
แขมเจริญค่ะ
<chuckles> เออ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตง่ายๆบ้านแม่เพิ่นนะคะเลี้ยวเข้าซอยข้างโรงเรียนแขมเจริญเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะข้างโรงเรียนแขมเจริญค่ะ
ค่ะแล้วก็เลี้ยวขวามานิดหนึ่ง
ค่ะ เลี้ยวขวาหน่อยหนึ่งค่ะ
ประมาณ10เมตรนี่ล่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อยู่ซ้ายมือ
ค่ะ ค่ะ อยู่
หาง่ายที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
<chuckles> ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะมื้อนี้ที่แบ่งปันประสบการณ์เว้าสู่ฟังบอกกล่าวไปถึงผู้ที่สนใจอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนำนะคะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ยสุดยอด แม่เอ๋ย
ฮะ
ใช้เงินแค่ประมาณ 3,000 เนาะเฮ็ดทีแรกอุปกรณ์ก็บ่แพงเนาะบ่อหนึ่ง200 300ค่ะ
ก็ถือว่ามันก็ <chuckles> ตอบโจทย์
ขายได้หลายแสนแล้วนะ <laughs>
ค่ะต่อยอดได้ค่ะ